วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีของพวกเราอีกแล้วเนาะ
จริง
Eating disorder ค่ะ
เออ eating disorder นะคะ ผอมที่สุดในชีวิตอะที่ผอมมากๆอะก็คือห้าสองห้าสามนะ ผอมกว่านั้นก็ไม่ได้ ผอมอย่างนั้นตลอดก็ไม่ได้
อืม ไม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ากินผิดกินถูกก็กินตามที่คนอื่นบอกว่าแบบเออแบบนี้กินแล้วผอมหรือแบบนี้กินแล้วแบบไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กินมากกว่านั้นอะคือขึ้นมาแบบช็อกอะ
้ ก็คือ เข้าใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel นะคะ แล้ววันนี้พวกเราก็มาสอนแต่งหน้าค่ะ
ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรสอนไม่ได้แต่งไม่เก่งเลย
คิดว่าฉันเป็นใครจะสอนคนอื่น
แต่งได้แค่หน้าตัวเองอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่เราเอาตามตรงก็คือเราขี้เกียจแต่งกันก่อน <laughs> ก็เลยมานั่งแต่งมาด้วยกันเลยละกัน
ใช่
เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายอีกหลายคลิปเนาะ
ใช่ เออ แล้วก็มีหลายคนเนาะ
อืม
จริงๆ request มาด้วยว่าแบบอยากดูแบบการแต่งหน้าของพี่ๆค่ะ
อ่า
แบบสอนแต่งหน้า how to นู่นนี่นั่นโน่นแต่วันนี้ทำได้แค่แต่งหน้าให้ดูไม่สามารถมี
โอเค
how to จริงๆ เพราะว่าไม่มี
ใช่ ใช่ แล้วก็แต่งหน้าเป็นสไตล์เดียวนะคะ ก็คือสิ่งที่แต่งอยู่ สิ่งที่จะแต่งวันนี้ก็คือจะแต่งได้แค่นี้ในทุกวัน
ในทุกวัน
แต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรพี่แบบ
วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีของพวกเราอีกแล้วเนาะ
จริง
Eating disorder ค่ะ
เออ eating disorder นะคะ มีความหมายว่า
การกินแบบไม่ปกติ
เออ ผิดปกติ
เข้าข่ายเป็นโรคคือเหมือนเราเคยพูดไปแล้วนิดนึงเนาะว่าแบบเรื่องโดนบูลลี่
ซึ่งก็
หรือว่าเรื่องแบบสมัยอยู่
อืมอืมอืม
Kiss Me Five ที่มันจะมีประเด็นอะไรต่างๆ ในเรื่องความผอมในเรื่องหุ่น เออวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดแบบเจาะลึกมากขึ้นในเรื่องของ eating disorder
ถูกค่ะ เราก็เลยแต่งหน้าไปด้วยพูดไปด้วยละกัน เรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เครียดเนาะ วันนี้ถามว่าเราเครียดกับเรื่องนี้ไหมก็ไม่แล้ว ต้องบอกว่าวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันแชร์วิธีการแบบว่าที่เราอะ recover แล้วก็ในปัจจุบันเป็นยังไงด้วยแหละ คือมาบอกว่า progress ความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงของเราในในเรื่องของการกินในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน
อย่างแรกเลยพี่เกล eating disorder หมดยัง
อ๋อนึกว่าจะอย่างแรกเลย คอนซีลเลอร์ <laughs> มันถึงเวลาต้องกบใต้ตาไหมทุกคนตกใจหรือเปล่าเห็นใต้ตา
พี่เกลคือเครื่องสำอางเยอะเนี่ย
แกฉันมีทุกอย่างแต่ใช้ไม่เป็นสักอย่าง
คือฉันบอกว่ามี shading สองแบบเลยนะจ๊ะไม่อยากจะแบบโม้คือฉันมีทุกอย่างฉันมีแบบครีมฉันมีแบบฝุ่นฉันมีแบบทุกอย่าง
แต่ถามว่าใช้เป็นไหมไม่ Color Correcting ก็มีนะคะ อ่ะ ก็ดูเหม่งพี่เกลไป แล้วก็ฟังไปแล้วกันเนาะ คืองี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่อง eating disorder ที่เขาเรียกอะไร cause ก่อนไหม
ที่เคย อ๋อได้
คือมันต้องฟัง cause ก่อนนะ คือเราเคยพูดไปตอนบูลลี่แหละใช่ แต่ว่าเอออาจจะแบบว่ายังไม่เห็นภาพกัน ขอพูดในมุมของพี่เกลก่อนละกันคือจะบอกว่ามันมาทั้งหมดอ่ะ
อืม
มันมาจากแบบตอนมัน Kiss Me Five เนี่ย มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยคือเกลมองว่ามันน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แบบส่วนบุคคลด้วย
อืมส่วนบุคคลด้วย ซึ่งสำหรับเกลอ่ะ คือเกลเป็นเด็กที่แบบจ้ำม่ำมากๆเลย ตัวอ้วนอ่ะ
เออแล้วก็จะแบบมีคนรอบตัวหรือแบบญาติญาติครอบครัวเนี่ยก็จะทักเรื่องนี้ตลอดว่า
อุ้ยอ้วนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่แบบพี่สาวเราค่อนข้างที่จะแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะแบบคนนึงตัวใหญ่ คนนึงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราที่เป็นน้องอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเราไม่ชอบคำว่าตัวใหญ่เลยอ่ะ
มันดูเหมือนเป็นคำที่แบบเขาพูดถึงความผิดปกติอ่ะ
อืม
คือถ้ามันไม่ มันไม่ผิดปกติเขาคงไม่พูดว่าเราตัวใหญ่อ่ะ
ไม่น่าทักออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นความผิดปกติ แล้วเราก็เลยจะจำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็ก เราก็แบบก่อนเข้า Kiss Me Five ก่อนเข้ากามิกาเซ่อะ ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้อยู่ในวงการหรืออะไร เราก็จะแบบอยากลดน้ำหนักอยู่แล้วอะ
อืม
เออ ก็คือแบบค่อนข้างมี conscious กับ body ของตัวเองมากๆอยู่แล้ว แล้วพอเข้ากามิกาเซ่ใช่ปะ มันก็เหมือนเป็นแบบจากที่ปกติแล้วอะเราจะได้รับ feedback ในเรื่องของรูปร่างอะจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแค่นั้นอะเราก็ผ่านจากการเจอตัวจริงอะ
อืม อืม
อันนี้คือมันแบบเหมือนทุกย่างก้าวของเรามันถูกบันทึกด้วยกล้องอะเราก็แบบต้องออก
อืมมันหลักฐาน
ใช่ เราก็แบบมีทั้งออกทีวี ถ่าย magazine เวลาไปออกทีวีถ่าย magazine อะจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นในจอแล้วเรารู้สึกยังไงนะ บางทีมันคือแบบตั้งแต่ตอนลองชุดอะเราก็ต้องดูว่าแบบ
ชุดเราคือแบบทำไมมีแต่เราที่เราใส่ไซส์ที่ใหญ่กว่าเพื่อนอะไรเงี้ย
เออเราก็เลยจะยิ่งรู้สึกอะแล้วตอนที่เรา train อะคือหุยก็จำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขาตั้งตาชั่งอะเอาไว้ที่หน้าห้องซ้อมเต้นอะแล้วก็แบบทุกวันอะตอนก่อนจะเข้าไปซ้อมเต้นอะต้องไปชั่งแล้วก็แบบเขียนไว้บนแบบกำแพงอะแล้วคือเกลอะผอมที่สุดในชีวิตอะที่ผอมมากๆอะก็คือห้าสองห้าสามนะผอมกว่านั้นก็ไม่ได้ผอมอย่างนั้นตลอดก็ไม่
จดอืม
อืม
ได้
คือมันจะมีแบบ set point เหมือนเป็นน้ำหนักที่มันเหมาะสมกับสุขภาพของเราอะที่แบบสุขภาพเราจะดีอะ
อืม
คือบอกเลยว่าแบบช่วงแรกๆที่เข้าไปก็แบบลดน้ำหนักแบบ extreme มากๆแบบคือไม่กินอะไรเลยกินวันละมื้อแล้วมื้อนึงที่กินก็คือกินแบบโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยหรือแบบกินไส้กรอกหนึ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบชีวิตอย่างนั้นนะอยู่แบบปีหนึ่งแล้วเกลก็แบบประจำเดือนอะหายไปเลยแบบปีกว่าๆอันนั้นอะก็คือแบบฮอร์โมนแบบพังเลยหลังจากนั้นพอกลับมากินพยายามจะกินปกติขึ้นอะก็คือน้ำหนักขึ้นแบบมันโยโย่มันแบบมันพังไปเลยอ่ะก็ไม่ได้เหมาะสมตอนนั้นเราอายุสิบห้าสิบหกมันเป็นวัยที่กำลังโตไงก็เลยรู้สึกว่าแบบเออค่อนข้างมีผลกับร่างกายมากๆ
อืม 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 เออแต่ว่าจริงๆสาเหตุของพี่แบมอะพี่แบมว่าเริ่มมาคล้ายๆพี่เกลนะคือตอนเด็กๆอ้วนมากเป็นจ้ำม่ำเหมือนกันแล้วก็แบบญาติหรือว่าครอบครัวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมาแบบว่าหมั่นเคี้ยวเอ็นดูในความอ้วนของเราอะ
อืม เออแต่เรารู้สึกว่าแบบ
เออแต่บางครั้งอะเราอะไม่ได้
ประหลาด
happy กับความอ้วนถึงแม้ว่าจะเป็นตอนเด็กๆคือคำว่าอ้วนอะมันก็ถูกใช้ในรูปแบบที่มัน negative มาตั้งนานแล้วอะหรือในพวกโฆษณาต่างๆเขาก็ ชอบทำให้คนที่แบบอ้วนอะดูแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้อยากเป็นคนนั้นในสังคมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่แบบมาแบบเหมือนเล่นกับเราหรือว่าแหย่เราอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกในวัยเด็กที่แบบมาก็คือเริ่มเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กใช่ปะซึ่งโรงเรียนสอนร้องเพลงของพี่แบบอะคือเขาปั้นศิลปินเยอะ
เออ อ่ะ
เออเพราะฉะนั้นแบบคุณครูทุกคนอะก็จะมีความ strict
กับเรื่องนี้
ในเรื่องเอ่อ look คือไม่ใช่แค่หุ่นอะคือ look เลยอะเราจะต้องแบบ
แต่งหน้าแต่งตัวเป็นตั้งแต่เด็กต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยคือเราอยู่ใน environment ที่แบบ conscious กับรูปร่างหน้าตามากๆ
เราเราอยู่ใน environment ที่เขาสอนหรือว่าปลูกฝังให้เราแบบให้เราจริงจังกับเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่เด็กจริงๆเด็กของพี่แบมคือคือแบบ
อืม สิบสองสิบสามปะ
เออมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเริ่มเริ่มแหละเริ่มที่จะต้องแบบแคร์มากๆแล้วว่าภาพลักษณ์เราเป็นยังไงคือมันไม่ได้เริ่มมาจากการที่เราแบบเออเจอคอมเมนต์
โอ้โหเข้ามาเลย
cyberbully ซะซะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอืม
ทันที ใช่ใช่แค่ว่าแบบว่าในวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผอมลงแล้วนะแล้วอินเทอร์เน็ตมันบอกว่ายังไม่พออะมันแค่เป็นจุดที่แบบยิ่งแบบ
อืม
push ให้เราแบบต้องเพิ่มต้องเอาอีกอย่างเงี้ยเออมันก็เลยยิ่ง
อืม มันมันยิ่งทิ่มแทง
ยิ่งยิ่งแทงมาก
ทิ่มแทงแล้วก็เป็นกลายเป็นแบบ trigger ให้เราแบบเออเริ่มมองหาตัวช่วยที่มัน ไม่ดี
อืมใช่
สำหรับพี่แบมอะ eating disorder ที่รู้สึกว่า peak จริงๆอะคือหลัง Kiss Me Five
อ่า
เออก็คือช่วงที่แบบเล่นละครเยอะๆ
แบบ ท่าแบบนี้น่ารักอะ แบบน่ารักอะ
กำลัง กำลังแบบว่ากำลังจะพูด
กำลังแฟนซีเออ
กำลังแฟนซีอยู่เออมันก็คือช่วงที่แบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเรื่องแรกของพี่แบมอะมันเป็นแบบนางงามใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมีการใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันคือเรื่องแรกเรื่องแรกในฐานะนักแสดงที่เคยเป็นนักร้องมาก่อนอะเพราะฉะนั้นเราจะแบบกดดันตัวเองประมาณนึงว่าเออเราเคยมีผลงานอะไรสักอย่างมาในวงการแล้วนะถ้ามาครั้งเนี้ยแล้วแบบ
อืม อืม อืม
drop อะไม่ได้
อืม
เออเราเรารู้สึกกดดันตัวเองในเชิงนั้นคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละหน้าที่กันแบบพี่แบมอะค่อนข้างกดดันมากคือตอนนั้นอะพี่แบมแบบลดสุดๆอะน้ำหนักสี่สิบเจ็ดอะ แต่ทุกวันนี้น้ำหนักสี่สิบเก้า
เออแต่มันคือความเครียดด้วยนะมันคือความเครียดด้วย
ซึ่งมันแปลกมากนะใช่เออมันมันคือความเครียดแล้วก็มันคือช่วงวัยอะที่แบบ
เอาจริง เออ
ณตอนนั้นอะทำยังไงมันก็ไม่ได้ไปมากกว่านั้นหรอกหมายถึงว่าพอมันออกมาแล้วอะ
ไม่ลงขนาดอืม อืมอืม
เออมันก็ไม่ได้ว่าแบบจะแบบโอ้โหยุบหน้าเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เรายังไม่มีความแบบเข้าใจในแบบหน้าตาหรือร่างกายของเราว่ามันเป็นยังไง
ไม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ากินผิดกินถูกก็กินตามที่คนอื่นบอกว่าแบบเออแบบนี้กินแล้วผอมหรือแบบนี้กินแล้วแบบไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งที่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นอาหารที่เหมาะกับเราก็ได้เว้ย
ใช่คือณตอนนั้น
กินเข้าไปสิโยเกิร์ตอะ
เออกินโยเกิร์ต
เราอาจจะ lactose intolerant กันอยู่ก็ได้เว้ยเออ
เออจริงคือตอนนั้นน่ะ
พี่แบมคือกินแบบนี้เลยนะ ตอนเช้าตื่นมากินน้ำเต้าหู้ ตอนกลางวันกินโยเกิร์ต
อืม
ตอนกลางคืนกินไข่ต้ม แค่นั้น
แต่ละมื้อไม่ถึงสองร้อยแคลแน่นอนเออมันก็เลยเป็นอย่างนั้นอะจนชินแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้ ลงไปมากกว่ากว่านั้นเยอะนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กินมากกว่านั้นอะคือขึ้นมาแบบช็อกอะ
โอ้ ก็คือ เข้าใจ
แล้วแบบจุดพีคที่เราอะรู้สึกจริงๆคือเราอะเริ่มแบบ
เป็นลมปะ
เราเริ่มเป็นลมเยอะเราเริ่มร่างกายมันแบบไม่ไหวอะเพราะว่าคือโดย nature แล้วอะพี่แบบไม่ได้เป็นคนอึดถึกทนพี่แบบเป็นคนแบบสะง้อสะแงะนิดนึงแบบถ้าเราเริ่มนอนน้อยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าร่างกายเราแบบเออไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบกินน้อย
เป็นแนวความดันต่ำปะ
ทั้ง เออเป็นแนวแบบความดันต่ำอยู่แล้ว
ทั้งแบบกินน้อยนอนน้อยแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยมันแบบทุกอย่างมันถาโถมมากแล้วก็เป็นลมช่วงนั้นคือเป็นลมทุกอาทิตย์
อืมจำได้จำได้
คือมันไม่ปกติเลยทุกคนแต่ตอนนั้นอะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ปกติเท่าไหร่แล้วคือมันเป็นหนักถึงขั้นแบบกินอะไรเข้าไปแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดแบบมันให้มันลงไปไม่ได้คือพี่แบบกินกินกินไปกินซูชิกับพ่อแม่อะ
เออ อืม
แล้วอยากกินอะเพราะว่าฉันชอบกินซูชิมากฉันก็กิน
ฉันรู
ฉันก็เคี้ยวแล้วฉันก็คายทิ้ง
้ เอาจริงถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่อะไอ้ที่เคี้ยวแล้วคายทิ้งอะลองสังเกตตัวเองแล้วนะทุกคน
อืม
อ่ะพอกับเรื่อง cause คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องของแบบ process to recovery
อืม
เออว่าโอเคเราแบบเจอแบบนี้กันมาแล้วแบบตอนที่เราจะ recover คือแบบเราทำยังไงกันหลังจากที่แบบไปตรวจอะเราก็รู้ว่าตัวเองขาดสารอาหารละ
ก็อย่างแรกเลยคือเริ่มกินวิตามินเลย
อ๋อ
คือเพราะเรารู้สึกว่าพออะไรที่มันแหลกไปแบบเยอะอะ
โอเค ก็น่าจะเป็นพวกวิตามินและธาตุเนาะ
ใช่หรือแบบมันต้องใช้ตัวช่วยคือแค่การกินอาหารเฉยๆมันอาจจะแบบไม่เพียงพอสำหรับคนที่ขาดเพราะว่า
อืมอืม อืม
คือวิตามินจริงๆมันเป็นเสริมใช่ไหม
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าขาดเราก็เลยอาจจะต้องแบบเออต้องการอะไรที่มันปริมาณที่มันแบบเยอะกว่าที่เรากินโดยธรรมชาติ
อืม
เออก็เริ่มดูพวกนั้นแล้วก็ปรับการกินก็คือเราก็เริ่มไม่รู้สึกผิดกับการกินแล้วเราจะรู้สึกผิดกับการไม่กินมากกว่า
อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันมาจากพื้นเพของแบบเรารักตัวเองเนาะเรารักชีวิตเราอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเราแบบเรามีความแบบจุดประสงค์ของเราคือการใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแบบพอวันหนึ่งที่เราออกมาจากแบบเป้าหมายทางด้านอาชีพแบบนึงแล้วอ่ะเราก็จะมาโฟกัสกับอย่างอื่นที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตเนาะการแก้เนี่ยมันต้องมาจากการแบบต้องรักตัวเองก่อน
อืม อืม
อืมต้องรักตัวเองรักสุขภาพร่างละรักร่างกาย
มัน รักร่างกายใช่
ที่เราแบบว่าใช้งานเขาอะโอ
ใช่ มันก็คือนั่นแหละจุดเปลี่ยนหลักสองอย่างเนาะก็คือตรวจสุขภาพกับเริ่ม
้
plan เปลี่ยนการ recover จาก eating disorder อะมันจะไม่ได้เหมือนกับคนป่วยว่าแบบเออเธอก็กินยา
อืม
มันแค่ต้องใช้เวลาให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติค่อยๆกินอย่างเป็นธรรมชาติเออในเนี้ยในนี้แล้วก็ในจิตใจของเราอะ
ในนี้เนาะ มันคือในนี้เลยเท่านั้น คือของเกลอะด้วยความที่เราอะเอาตัวเองออกมา
แต่ที่เกลจริงๆก็เป็นหนักนะคือร่างกายก็ส่งสัญญาณแบบชัดมากที่แบบประจำเดือนไม่มาเป็นปีอะ
เออประจำเดือนไม่มาเป็นปี
ณตอนที่อายุแบบเป็นช่วง puberty อะเออ
สิบห้าเออสิบห้าสิบหกเออแต่คือต้องแบบคือไงอะประจำเดือนมันไม่เห็นอะ
ไม่เป็นไร
โอเคเรารู้แหละว่ามันแปลกแต่ว่า ก็ช่างมัน
เออ
คือเด็กๆเราไม่คิดหรอกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเนี้ยอันเนี้ยคือแบบ biology ของเรานะคือที่เราแบบควรจะต้องมีประจำเดือนเราควรที่จะแบบต้องเป็นไปตามธรรมชาติอะเออตอนนั้นน่ะเราก็เลยจะไม่เห็นผลของมันที่ชัดเจนขนาดนั้นแล้วด้วยความที่เกลอะเป็นคนที่แบบต้องเรียกว่าอะไรอะถึกเหรอ
อืม ฮอร์โมนมันต้องแบบนี้เออ พี่เกลเป็นคนอึดถึกทน
เออฉันก็คือเป็นคนที่ push ตัวเองได้แบบ beyond limit อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่รู้ว่าแบบตัวเองอะถึง
เออ
limit แล้วมันก็จะรู้ตัวอีกทีก็คือป่วยแล้วอะก็คือแบบไม่สบายเลยหรือว่าแบบเป็นไข้เออ crash เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบค่อนข้าง
ก็คือ crash แล้ว เออ
identify ยากว่าแบบจุดไหนคือจุดที่เราต้องหยุดอะเออเพราะว่าก็ยังได้อยู่ก็จะคิดอย่างงี้ก็ได้อยู่นะอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม ได้อยู่ที่แปลว่า
เอ อ
ก็ยังไปเรียน ก็ยังสอบติด ก็ยังสอบผ่านก็ยัง
เออยังใช้สมองได้ใช่ไหม
ก็ยังทำงาน
ทำนู่นนี่นั่นเยอะมาก
เราออกกำลังกายเยอะมากพี่เกลอะ
เออแล้วก็ออกกำลังคือก็มันก็ได้หมดแต่ว่าแบบพอมันไปถึงจุดที่ก็คือเกลอะไม่ได้ออกจากวงการเพราะว่าไอ้เรื่องแบบว่ารับไม่ได้กับตรงนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
คือเราอะออกเพราะว่าเราอะอยากไปทำตามความฝันอย่างอื่นแล้วก็จะไปเรียนต่อเมืองนอกใช่ไหมมันก็เลยออกไปแล้วไอ้การไปเรียนต่อเมืองนอกอะจริงๆแล้วคือเกลอะก็เอาไอ้ eating disorder เนี่ยไปอยู่ที่เมืองนอกด้วยนะ
อืม
ในช่วงแรกๆก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยแบบเออไม่ไม่อยากกินไม่กล้ากินแล้วคือแบบมันก็เป็นเหมือน blessing in disguise มากๆเพราะว่าการไปเรียนเมืองนอกอ่ะมันทำให้เราอ่ะต้องอยู่ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
อืม
และการที่เราจะมานั่งแบบพยายามจะ calculate แบบพวกแคลอรี่หรืออะไรตลอดอ่ะมันไม่ practical กับการใช้ชีวิตอ่ะมันก็เลยเหมือน force ให้เราอ่ะต้องมามีชีวิตปกติอ่ะ
มากขึ้นใช่ไหม
มากขึ้นใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะเกลไม่ได้มองว่าตัวเองหายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่กินก็จะยังรู้สึกผิดอะ
อืม
แล้วก็จะไปแบบไปปูดกับการแบบออกกำลังเพิ่มอะ
อืม
ก็คือแบบพยายามที่จะเผาผลาญสิ่งที่กินไปอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอเค
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอะจนแบบเรียนจบแล้วก็กลับมาพอกลับมาไทยนั่นแหละแกรู้สึกว่าจริงๆแล้ว eating disorder มันแบบกำเริบหนักมากแต่ว่าที่ช่วยจริงๆคือไม่ได้บอกว่าช่วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับจริงๆอะมันคือช่วงโควิดเว้ย
อืม
ช่วงโควิดเป็นช่วงที่แบบเกลคิดว่ามันทำให้เกลหายเลยอะเพราะว่ามันทำให้เราอะโฟกัสจริงๆว่าสุขภาพเราคืออะไร
อยู่บ้านใช่ไหม อืม อืม
เออว่าแบบทำไมเราถึงต้องมีสุขภาพที่ดี และการใช้ชีวิตของเราที่เราอยากทำทุกอย่างที่มันอยากทำอะในชีวิตอะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าสุขภาพเราไม่ดีอะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่มันมีความหมายกับเรามากกว่าอันนี้มันก็เลยเป็น
อืม
mindset ที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดอะค่ะเพราะว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนก็จะกังวลว่าเออเราติดโควิดหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ได้ทำนู่นทำนี่อันนี้เป็น fear ของเกลเลยนะว่ากลัวไม่ได้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบทำให้เราแบบโอเคไม่เอาละเราจะลองดู
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็คือมาเป็นเอเจเกลและเอเจแบมแล้วแกแล้วคือตอนแรกคนจะงงไหมอะ
คนเดิมคนดีคนเดิม คนก็คือเปลี่ยนผ่านไปเลย
หรือว่าเราคือแบบเป็นแบบอันนี้คือ อี พี Makeover
ไม่ไม่เราว่ามันก็เหมือนกันอยู่นะแกคนดูไม่ออก
ไม่เหมือนแก อย่าหลอกตัวเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง
นี้
เรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงให้แบบว่าเรายังสุขภาพแข็งแรงพร้อมการทำงานเนาะหลายๆคนก็จะรู้ว่าพวกเราก็หาทำกันอยู่ตลอดจริงแล้ว
ดูแล พูดเหมือนจะมีสปอนเซอร์เข้าเลยอะแต่ไม่มี
ไม่มี แต่ไม่มีอันนี้พูดทิ้งไว้เผื่อว่าใครอยากจะ insert ตรงนี้ก็คือสามารถ insert
ก็คือสามารถใช่
ตรงนี้ได้
อืมทำได้หลายอย่างนะคะ
ทำได้หลายอย่างหาทำมากจริงๆแล้วทำมีกิจกรรมเยอะอ่ะพี่แบมดูแลตัวเองยังไงอะเช้าตื่นมากินเลย
กาแฟ
กาแฟ อันนี้วิธีโดบโดบก่อนจริงนะไม่แต่เกียวก็เป็นทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ดื่มกาแฟ อ่ะเราว่าแบบว่ามื้อแรกส่วนใหญ่พี่แบมกินอะไรยังไง
เออ มื้อแรกส่วนมากจะกินเยอะกินข้าวผัดผักแม่ทำมื้อกลางวันจะเป็นข้าวผัดมื้อเย็นก็เป็นข้าวผัด
อ๋อ อ๋อแต่มื้อแรกกับมื้อกลางวันไม่ใช่มื้อเดียวกันหรอ
อ๋อก็คือมื้อแรกกับมื้อกลางวันของคนปกติอะมื้อเดียวกันแต่คือพี่แบบมันกินครบสามมื้อ
อ๋อแต่แค่แบบว่าเวลามันเริ่มช้า
แต่แค่เวลามันไม่ได้ช้าเออมันเริ่มมันเริ่มช้าหน่อย
อ๋อ
การที่พี่แบมจะรู้สึกมีแรงหรือรู้สึกสุขภาพดีอะปัจจัยหลักๆคือสองอย่างสำหรับพี่แบมนะกินกับนอน
อืม
จริงๆนอนนี่คือสำคัญมากเรื่องนอนคือเรื่องใหญ่กว่าเรื่องกิน
ต้องนอนให้พอ
แล้วพ่อของพี่แบมคือกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ แปดประมาณแปดอย่างเงี้ยก็คือจะแบบดีมากแต่ว่าคือเจ็ดอะก็คืออยู่ได้แต่ถ้าหกเนี่ยก็คือเรียกว่าน้อย
อืม
เออประมาณนั้นและถ้าสมมติว่าเรานอนไม่พอกินไม่พอแล้วก็ไปออกกำลังกายมันก็จะกลับไปอยู่ในเฟสแบบ
โอเค eating disorder
เออเป็นลมอ่ะทุกคนอืมมันจะเป็นแบบนั้นออกกำลังกายอ่ะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นประจำขนาดนั้น
เออเป็นลมจริง โอเคโอเคคือของพี่เกลนะก็เหมือนกันเริ่มวันมาเนี่ยเหมือนกันเลยคือกินกาแฟแล้วก็มื้อแรกของเกลจะอยู่ที่ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็จะกินแบบข้าวกับไข่
คือจะชอบกินไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว คือมันจะเป็น phase นะ phase นี้แบบบาง phase ก็จะแบบว่ากินแต่ไข่ดาวก็คือไข่ดาวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ไข่ดาวล้วน
ตอนเที่ยงบอกตรงๆว่าบางทีเรา skip ด้วยความที่เราสอนเยอะ
อืม
แล้วมันไม่มีเวลาจริงๆคือหรือว่าต้องไปสอนข้างนอกแล้วมันต้องขับรถกลับบ้านนะคือเราก็บางทีไม่ไม่
ไม่มีเวลา
ไม่อยากกินในรถแล้วก็
อืม
prefer แบบว่าอย่างน้อยก็คือนั่งสอนแล้วก็กินไปด้วยก็เลยส่วนใหญ่จะได้กินข้าวเที่ยงก็จะประมาณแบบว่าไม่ได้เรียกข้าวเที่ยงแบบมันเรียกว่า afternoon meal มั้งเหมือนแบบ afternoon afternoon snack อะไรเงี้ยก็จะกินตอนประมาณสองสามโมงพวกโคเกิร์ตหรือว่าแบบพวกโยเกิร์ตที่ทำมาจากพืชอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นมื้อที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญเพราะว่าเกลกินข้าวเย็นเร็วเกลกินประมาณสี่ห้าโมงกินละเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนคือเกลค่อนข้างดูแลสุขภาพมาถึงจุดนี้นะก็คือจะรู้สึกว่าอะไรที่แบบว่าทอดกินบ่อยๆมันก็ไม่ดีหรอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของหวานกินบ่อยๆมันก็ไม่ดีหรอกเอออ๋อแล้วก็ทุกวันเนี่ยเกลจะกินชาตอนบ่ายแต่อย่างวันเนี้ยก็คือเป็นวันที่เราต้องพูดเยอะใช้พลังงานเยอะใช่ปะก็คือเมื่อเช้ากินกาแฟเสร็จปุ๊บตอนขับรถมานี่กินชา
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
นี่คือวิธีดูแลตัวเอง
มันไม่ใช่แต่คือของของพี่เกลอะยังโอเคของพี่แบมคือแบบเหมือนไม่มีอะทุกคนเหมือนแบบชีวิตแบบ
คือเราอยู่ในจุดที่เรารู้จักร่างกายตัวเอง
เออเออ
อย่างที่บอกว่าร่างกายแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน
อืม
เอออย่างพี่เกลต้องนอนกี่ชั่วโมงที่แบบพอ
เอาจริงๆมะหก
เอออย่างเงี้ยเขาก็คือต้องการน้อยกว่าที่พี่แบบต้องการนะ
นอนหก ใช่ คือเกลอ่ะจะนอนประมาณประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ตื่นหกถึงเจ็ดโมงเออ
อืม
แล้วก็ต้องออกกำลัง เพราะถ้าไม่ออกจะรู้สึกว่าไม่ตื่น อันนี้ก็เกลไง
อืม
เออ แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้มาบอกว่า โอ้ห้ามลดน้ำหนักเลย การลดน้ำหนักเป็นเรื่องผิดนะ แต่จริงๆแล้วเกลว่าแบบ อย่างที่บอกสุขภาพหน้าตาไม่เหมือนกัน บางคนในวันนี้ถ้ามีน้ำหนักน้อยลงอาจจะสุขภาพดีขึ้นก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแบบว่าลองสังเกตตัวเองแล้วก็อย่าโกหกตัวเอง ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีอ่ะ มันไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักสามโลภายในสามวันได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่เกลรู้สึกว่าหลายๆคนอ่ะเวลาเราอยากลดน้ำหนักแล้วมันผิดอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะพยายามจะเร่ง process ของการลดน้ำหนัก
อืม
พยายามที่จะแบบเร่งว่าเฮ้ยฉันต้องการวันนี้ฉันอยากผอมพรุ่งนี้เลยอยากผอมแบบภายในเดือนนี้อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งร่างกายเราอ่ะเขาก็ทำงานหนักนะ เพราะฉะนั้นแบบว่าสงสารร่างกายนิดนึงเออ
เออใช่
อย่าไปเร่งเยอะ
หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนได้เนาะเป็นเหมือนการมาแชร์ประสบการณ์ละกันพวกพี่แบมกับพี่เกลก็ไม่ใช่
อืม
expert แต่อย่างใดแค่เป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ทางด้านนี้แล้วก็อยากจะแชร์ให้ฟังแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่อาจจะเจอเรื่องราวที่มันไม่ดีแบบนี้อยู่หรืออยู่ใน stage ที่เราแบบเออกำลังอยากจะเอ่อ move on จากเรื่องนี้ไปให้ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็หันมารักษาสุขภาพกันดีกว่าเราจะได้แบบว่ามีความสุขในระยะยาว
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้นะคะขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ พร้อมกับหน้าของเราที่เต็มแล้วตอนนี้ <laughs> งั้นก็ฝากช่อง Enlight Channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็เจอกันทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์อยากแชร์ อยากเอ่อแชร์ยิ่งวิธีการ recover หรือว่า process หรือว่าสิ่งที่กำลังเป็นกังวลอยู่ตอนนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ
บ๊ายบาย